สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมพร้อมกับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นคลิปของช่อง เที่ยวไปกินไปสายทานซาวด์ channel นะครับผม เปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม ให้มันสอดคล้องกับ ช่องตัวเองครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นงานกินครับผม แบบบ้านๆก่อนนะครับผม นี่ก็ เป็นแกง ผักขี้เหล็กครับผม ก็ถือว่าเป็นของร้านค้าเขาก็ทำอร่อยดีครับผมในร้านร้านนี้ครับผม นะ ใส่หนังครับผม ชิมดูแป๊บหนึ่งครับผม หนังก็หนังหมูนะครับผมท่านผู้ชม ก็พูดง่ายๆก็ ก็เรียกอะไรครับ แคบหมูครับผม แคบหมูใส่ เป็นอาหาร ประจำ ทั้งปีนะครับผมผักขี้เหล็กนี่ครับ ตามหลักถ้าฝนตกแล้วโบราณ โบราณบอกว่ามันจะปวดท้องครับผมแต่ปัจจุบันเราขายได้ทั้งปีทั้งชาติครับผม ตัดปุ๊บ ถ้าเราอยากกินทั้งวันทั้งปีก็ ตัดกิ่งครับผมเดี๋ยวมันก็แตกใหม่ครับผมสำหรับ ใบขี้เหล็กครับผมแล้วก็ เอาไปต้มจนมันจืดนู่นแหละครับผม นะ ต้มจนจืดแล้วก็ค่อยมาแกงตาม คนละวิธีที่เราชอบครับผม ตัวต่อมาก็ขาดไม่ได้ครับผม เนื้อนมไข่ผักผลไม้ครับผมเนี่ย ไข่ดาวครับผมนะ ตาม หลักสุขหลักอนามัยครับผม เนื้อนมไข่ผักผลไม้นี่ก็ เป็นผักครับผมนะ ผักขี้เหล็กครับผมก็ไข่ครับผมนี่ไข่ไข่ดาวก็แล้วแต่เราชอบเลยนะครับท่านผู้ชมครับผม จะชอบให้มี น้ำ น้ำไข่แดงเยิ้มหรือน้ำ ไข่แดงไม่เยิ้มหรือจะกรอบหรือจะไหม้ครับผม ตาม ที่เราชอบเลยครับผม ตัว นี่ครับผม ซอสแม็กกี้เหลียงครับผมเนี่ยครับใส่ครับ ไข่ดาวครับผมอร่อยแน่นอนครับผมท่านผู้ชมครับผมแม็กกี้มันไม่มันหอมครับผม สำหรับชาแม็กกี้ครับผมหอม แล้วก็เค็ม ไม่ไม่ไม่ ไม่อย่างเดียวครับมันมีความหอมและความเค็มในตัวมันเลยครับผมบอกง่ายๆครับลองชิมดูครับผม ไอ้ฝาเขียวฝาเหลืองครับผมต่างกันแน่นอนครับผม ตัวต่อมาครับท่านผู้ชมครับผมเด็ดๆเลยครับผมสำหรับ คอแซ่บครับผม นะครับผมนี่ตัวนี้ครับผม ตำมั่วซั่วเลยครับผม นะฮะ ตำมั่วตำซั่วเลยครับผม ส้มตำครับผมปลาร้าครับท่านแม่ตำ ตามอัตภาพ แน่นอนครับผม ปลาร้าต้อง เด็ดครับผมถ้าปลาร้าไม่เด็ดนี่ครับ ไม่อร่อยนะครับผมสำหรับ ส้มตำครับผมเป็น เมนู หลักนะครับของคน อีสานที่ทำนาครับผม นะบางท่านบางคนนี่ก็ตำทั้งวันก็ได้ตำทุกวันก็ได้ครับผม นะสำหรับ สุภาพสตรี นะเพศหนึ่งประเภทสองก็ ส้มตำครับผมมัน เป็นอาหารที่ ทำให้ ทำให้ครอบครัวนะครับ มันมัน จะมีความกลมเกลียวกันครับสมัยโบราณนะครับผมตำทีนึงใส่ ถาดครับผมช่วงที่ผมเป็นเด็กอยู่นะครับ นะช่วงเที่ยงปุ๊บ ลุงป้าน้าอาเขาจะล้อมวงกันเลยครับในครอบครัวในญาติพี่น้องกันนะครับผม นะก็จะกินด้วยกันครับสำหรับ ส้มตำครับวันนี้สามเมนูหลักนะครับท่านแม่บอกว่าโอ้ จัดวันละสามเมนูให้ถ่ายคลิปนะครับ นะฮะ ใส่จาน ดูดีหน่อยให้สวยงามนะท่านผู้ชม <laughs> ตามด้วยของหวานนะครับโอ้โหทุกวันนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรครับผมไอ้ คำ พวกศักกินาครับผม สันดานไพร่ไม่กินของหวานครับผมเราไม่ใช่ไพร่ครับผมเราเป็นสามัญชนครับผม นะมันดูถูกนะผมได้ยินแล้ว ทำไมเป็นพูดอย่างนี้ สันดานไพร่ไม่กินของหวานนะ นะผมได้ยินแล้วมัน คิดแค้นในใจนะครับ นี่ก็ ผมก็ลืมเลยครับผม <laughs> ต่อมาก็ เป็น อีกอย่างหนึ่งครับผมเนี่ยครับผม น้ำมันหวานครับผม น้ำกระวายตะเกียบครับ เปรี้ยวๆหวานๆดีครับผม ต้มไม่กิน ตบท้ายด้วย แคบหมูครับผมนะ สามเมนู อร่อยอร่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะครับ ชมแล้ว คิดเมนูไม่ออกนะแล้วก็ทำครับผมแกงผักขี้เหล็กนะครับผม ง่ายๆก็ ไข่สวยไข่ดาวซอส เหยาะครับผมแม็กกี้ครับผมเหยาะเลยนะครับผมง่ายๆครับผมแต่ก่อนผมก็ทำแบบนี้แหละครับ แล้วก็ ส้มตำ ส้มตำ มั่วซั่วใส่ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละครับผมที่เราจะกินครับผมสามเมนูหลักนะครับชอบก็อย่าลืมนะครับกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้น้องด้วยนะครับท่านผู้ชมครับผมขอบคุณครับที่รับชมคลิปวิดีโอครับผมขอบคุณครับ